ราชันพิชิตหล้าหนึ่งมรรคาสยบฟ้า ตอนที่15มีคนวางยาพิษ กลับคำพูดงั้นหรือ ถังสู้สู้กล่าวตำหนิ เจ้าคุยกับผู้อาวุโสของสำนักเช่นนี้หรือ ซ่งเหยี่ยนชิงคล้ายระงับความโกรธเอาไว้ไม่ได้ สายหน้ากล่าวว่าศิษย์ไม่เข้าใจ ว่าจบก็คุกเข่าลงดังตุบโขกศีรษะอ้อนวอนศิษย์ชอบพอศิษย์พี่หญิงถังจริงๆหากผันใจแม้เพียงนิดขอให้ฟ้าผ่าตายขอผู้อาวุโสโปรดส่งเสริมศิษย์ด้วย ถังสู้สู้ปล่อยให้เขาโขกศีรษะอยู่หลายครั้งก่อนจะก้มมองพลางกล่าวว่าส่งเสริมเจ้าก็ใช่ว่าจะไม่ได้แต่เจ้ายินดีขึ้นเป็นเจ้าสำนักสวรรค์พิสุทธิ์หรือไม่ ขอเพียงเจ้าตอบตกลงรับตำแหน่งเจ้าสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ก็ไม่จำเป็นต้องพิจารณาถึงหนิวโหย่วเต้าอีกข้าจะให้ถังอีออกเรือนกับเจ้าทันทีว่าอย่างไรเล่า นี่ซ่งเหยี่ยนชิงเงยหน้าขึ้นมามุมปากกระตุกนิดๆใช่ว่าเขาจะไม่เคยมีความคิดเช่นนี้แต่ท่านพ่อที่อยู่ทางเมืองหลวงเคยกำชับเขาไว้สำนักสวรรค์พิสุทธิ์มีสายสัมพันธ์อันคลุมเครือกับหนิงอ๋องซางเจี้ยนป่าวอและนั่นจะทำให้องค์ฝ่าบาททรงหวาดระแวงได้ง่ายตระกูลซ่งมีฐานะสูงส่งไม่อาจรับตำแหน่งนี้ไว้ได้ เรื่องไหนหนักเรื่องไหนเบาเขาไม่ถึงขั้นที่จะแยกแยะไม่ออกอีกอย่างด้วยภูมิหลังครอบครัวของเขาเขาไม่มีความจำเป็นต้องรับตำแหน่งนี้เอาไว้เหตุใดเขาต้องเปลืองแรงหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวด้วย ความสามารถศิษย์มีจำกัดแบกรับตำแหน่งสำคัญเช่นนี้ไม่ไหวขอรับซ่งเหยี่ยนชิงก้มหน้าตอบเสียงอ่อย ถังสู้สู้เอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่าเมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าก็ลองไปกล่าวโน้มน้าวบิดาเจ้าดูสิขอเพียงบิดาเจ้ายอมรับตำแหน่งเจ้าสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ข้าก็จะยกถังอีให้เจ้าเช่นกัน เรื่องของท่านพ่อบุตรอย่างข้าไหนเลยจะตัดสินใจได้ขอรับซ่งเหยี่ยนชิงตอบด้วยความห่อเหี่ยวเขารับตำแหน่งเจ้าสำนักไว้ไม่ได้ท่านพ่อของเขายิ่งไม่อาจแตะต้องตำแหน่งนี้ได้เหตุผลข้อนี้เขาไหนเลยจะไม่กระจ่าง แววตาถังสู้สู้สาดประกายออกมาเอาเถอะเรื่องแบบนี้ไม่ควรบังคับฝืนใจพวกเจ้าพ่อลูกข้าขอถามเจ้าอีกอย่างแล้วกันเจ้าอยากให้ถังอีได้เป็นเจ้าสำนักหรือไม่ ซ่งเหยี่ยนชิงเงยหน้าขึ้นทันทีเอ่ยด้วยสายตาละห้อยแน่นอนขอรับศิษย์ย่อมอยากให้ศิษย์พี่หญิงได้เป็นเจ้าสำนักหากศิษย์พี่หญิงเป็นเจ้าสำนักศิษย์จะมีความสุขอย่างยิ่งขอรับ ถังสู้สู้ลอบด่าในใจว่าไอ้โง่พวกเจ้าสองพ่อลูกไม่ยอมแต่ตำแหน่งนี้แล้วตระกูลซ่งจะยอมให้เจ้าแต่งกับเจ้าสำนักสวรรค์พิสุทธิ์อย่างนั้นหรือ ตั้งแต่ตัดสินใจว่าจะให้ถังอีรับตำแหน่งเจ้าสำนักเจ้าก็ถูกกำหนดให้ไร้วาสนากับถังอีแล้ว แต่นางยังคงถามต่อไปด้วยความอดทนก่อนสิ้นใจเจ้าสำนักถังมู่กำหนดให้ตงกัวเฮ้าหอรานเป็นผู้สืบทอดยามนี้ตงกัวเฮ้าหอรานก็สิ้นบุญเช่นกันตามกฎของสำนักผู้ใดสมควรจะได้รับตำแหน่งเจ้าสำนักเล่า นี่ซ่งเหยี่ยนชิงลังเลอยู่สักพักจากนั้นเอ่ยชื่อหนึ่งออกมาอย่างไม่เต็มใจนักหนิวโหย่วเต้าขอรับ จากนั้นก็ชี้แจงเสริมว่าแต่หนิวโหย่วเต้าเป็นฝ่ายถอนตัวจากตำแหน่งเจ้าสำนักด้วยตัวเองแล้ววนะขอรับ ถังสู้สู้กล่าวยาวเหยียดเขาถอนตัวอย่างไรคิดว่าข้าคงไม่ต้องพูดมากอีกทุกคนต่างรู้ดีแก่ใจที่ทุกคนไม่พูดอะไรเป็นเพราะทราบดีว่าเขาไม่เหมาะจะแบกรับตำแหน่งเจ้าสำนักสวรรค์พิสุทธิ์เมื่อเป็นเช่นนี้สำนักสวรรค์พิสุทธิ์ยังมีผู้ใดที่มีบารมีมากพอจะมาดูแลสำนักสวรรค์พิสุทธิ์อีกเล่า ทุกคนเห็นดีเห็นชอบกับภูมิหลังของพวกเจ้าพ่อลูกหวังว่าพวกเจ้าพ่อลูกจะออกหน้านำพาสำนักสวรรค์พิสุทธิ์หวนคืนสู่ความรุ่งเรืองได้ แต่เนื่องด้วยเหตุผลบางอย่างพวกเจ้าพ่อลูกต่างไม่ยินดีรับหน้าที่นี้ จริงอยู่ที่พวกเราสามผู้อาวุโสมีบารมีมากพอจะรับตำแหน่งนี้ แต่สำนักสวรรค์พิสุทธิ์มีกฎถ่วงสมดุลผู้อาวุโสอย่างพวกเราไว้เมื่อออกจากตำแหน่งผู้อาวุโสแล้วไม่อาจรับตำแหน่งเจ้าสำนักได้อีกเดิมทีเว่ยตัวคือผู้ที่เหมาะสมที่สุดแต่จนปัญญาที่ติดอ่างหาขึ้นเป็นเจ้าสำนักคงทำให้ผู้คนหัวเราะเยาะว่าสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ของข้าหาคนไม่ได้แล้วยิ่งไปกว่านั้นคือเว่ยตัวดื้อรั้นยึดติดกับคำสั่งเสียก่อนสิ้นใจของเจ้าสำนักถังมู่โวยวายว่าถ้าแหกกฎจะเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะเอาแต่พูดพล่ามอยู่อย่างนั้นทำได้เพียงลงโทษให้เขาไปหันหน้าเข้ากำแพงคิดทบทวนที่หลังหุบเขา ส่วนคนอื่นๆนะหรือหลังจากที่หนิวโหย่วเต้าสละสิทธิ์ไปเช่นนั้นไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ยินดีออกหน้าแบกรับตำแหน่งที่เป็นเหมือนเผือกร้อนนี้เอาไว้แต่ละคนล้วนฉลาดพอที่จะเอาตัวรอด เมื่อกล่าวถึงตรงนี้นางอดไม่ได้ที่จะลอบถอนหายใจหากว่ากันตามแก่นแท้ของปัญหาแล้วนี่เป็นเพราะสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ในเวลานี้ตกอับแล้วอีกทั้งยังอยู่ในสถานการณ์ล่อแหลมอนาคตรายล้อมด้วยพยานอันตรายการเป็นผู้นำนั้นไม่ง่ายหากยังอยู่ในยุครุ่งโรจน์เกรงว่าคงมีคนออกหน้าเสนอตัวแย่งชิงตำแหน่งเจ้าสำนักมากมายก่ายกอง ซ่งเหยี่ยนชิงเอ่ยว่าดังนั้นศิษย์จึงคิดว่าศิษย์พี่ถังเหมาะสมที่สุดขอรับ ถังสู้สู้ตอบอืมคราหนึ่งถังอีเป็นบุตรสาวเจ้าสำนักในยามคับขันเช่นนี้หากนางไม่ก้าวออกมาแบกรับไว้แล้วผู้ใดจะออกมากันเล่า แต่ตำแหน่งนี้ได้มาอย่างไรศิษย์สายในทั้งบนล่างต่างรู้ดีแก่ใจแล้วนางจะทำให้ทุกคนยอมรับได้อย่างไร แล้วว่าจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าถังอีมิได้ทำไปเพราะประโยชน์ส่วนตน ถ้านางจะแบกรับภาระนี้ย่อมมีราคาที่ต้องจ่ายเจ้าคิดว่านางยินดีแต่งกับหนิวโหย่วเต้าหรือ หากนางอยากนั่งในตำแหน่งนี้ก็จำเป็นต้องมอบของชดเชยให้แก่หนิวโหย่วเต้าซึ่งการที่นางยอมเสียสละตัวเองก็เพื่อมอบคำอธิบายให้แก่ทั้งในและนอกสำนักสวรรค์พิสุทธิ์อย่างไรล่ะเจ้าเข้าใจหรือไม่ ว่าจบก็ล้วงจดหมายฉบับหนึ่งออกมาจากแขนเสื้อโยนลงตรงหน้าซ่งเหยี่ยนชิงที่คุกเข่าอยู่บนพื้นนี่คือจดหมายที่บิดาเจ้าเพิ่งส่งมาจากทางเมืองหลวงเจ้าอ่านเอาเองเถอะ แม้ว่าซ่งซูจะเป็นศิษย์ของนางแต่เรื่องราวบางเรื่องในสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ยังคงต้องติดต่อขอความเห็นจากซ่งซูอยู่เพราะมันเกี่ยวพันถึงแรงสนับสนุนที่ตระกูลซ่งมีต่อสำนักสวรรค์พิสุทธิ์จึงจำเป็นต้องทำเช่นนี้ส่วนคำตอบของซ่งซูคือเห็นด้วยกับการให้ถังอีรับตำแหน่งเจ้าสำนัก ซ่งเหยี่ยนชิงหยิบจดหมายมาเปิดอ่านสีหน้าพลันขมขื่นระทมท่านพ่อซ่งซูกำชับเขาอย่างเด็ดขาดว่าอย่าคิดฟุ้งซ่านให้เขาเชื่อฟังการอบรมสั่งสอนของถังซู่ซู่มิเช่นนั้นจะลงโทษอย่างหนัก เมื่ออ่านจดหมายฉบับนี้ซ่งเหยี่ยนชิงนั่งแข็งทื่ออยู่บนพื้นหม่นหมองโศกสลดหัวใจหลั่งโลหิต จุลภาคจุลภาคเมื่อไล่ซ่งเหยี่ยนชิงไปแล้วถังซู่ซู่ก็เดินไปที่สวนด้านหลังมองเห็นหลัวหยวนกงและซูไพวอนั่งเดินหมากกันอยู่ในศาลา เมื่อเห็นนางมาทั้งสองหยุดมือพร้อมกันหลัวหยวนกงมองนางพลางถามปลอบใจเรียบร้อยแล้วหรือ ถังซู่ซู่มองกวาดตามองผลแพ้ชนะบนกระดานหมากกล่าวว่า เพิ่งไล่ซ่งเหยี่ยนชิงไปขอเพียงทางซ่งซูไม่ว่าอะไรก็เท่ากับเป็นการบอกถึงท่าทีของตระกูลซ่งแล้ว ทุกอย่างล้วนจัดการได้ปัญหาในตอนนี้คือซ่งเหยี่ยนชิงสะเทือนใจอย่างมาก หากต้องเสียถังอีให้แก่หนิวโยเต้าเขาคงทนไม่ไหวเจ้าหนุ่มผู้ดีคนนี้คงไม่กล้าลงมือในที่แจ้ง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะแอบทำอะไรกับหนิวโยเต้าในที่ลับหรือไม่ เอาเป็นว่าเรื่องนี้กำลังจะได้ข้อสรุปแล้วจะปล่อยให้เกิดเรื่องกับหนิวโยเต้าตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาดหากเกิดเรื่องไม่คาดฝันอะไรขึ้นจริงๆไม่ว่าพวกเราคนไหนก็ไม่มีทางมอบคำอธิบายให้แก่ศิษย์ทั้งบนและล่างได้เมื่อถึงเวลาที่ถังอีรับตำแหน่งต่อให้มีร้อยปากก็แก้ตัวได้ไม่กระจ่างแล้วไม่ว่าใครก็ต้องสงสัยว่าเป็นฝีมือของนางจากนั้นก็จะมีปัญหาตามมาไม่สิ้นสุดศิษย์พี่ซูเรื่องนี้ยังคงต้องรบกวนท่านจัดหาคนที่ไว้ใจได้ไปดูแลไม่อาจปล่อยให้ซ่งเหยี่ยนชิงรับผิดชอบทางสวนดอกท้อต่อไปได้ หลุยหยวนกงก็พยักหน้าไปทางซูไพวอเพื่อสื่อว่าเห็นด้วย ซูไพวอไม่พูดอะไรทั้งสิ้นค่อยๆลุกขึ้นเดินจากไป ถังสู้สู้เหมื่อมองออกไปแววตาหนักแน่นเด็ดเดี่ยวเพื่อช่วยเก็บกวาดอุปสรรคขวากหนามที่ขัดขวางการขึ้นรับตำแหน่งของถังอีแล้วนางเรียกได้ว่าทุ่มเทลำบากลำบนอย่างมากสามีของนางสละชีพเพื่อสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ บุตรชายนางก็พลีชีพเพื่อสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ตอนนี้แม้แต่หลานชายของนางก็สิ้นชีพเพื่อสำนักสวรรค์พิสุทธิ์เช่นกันครอบครัวนางทุ่มเทเพื่อสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ไปมากต่อมากเหลือเกินนางต้องปกป้องสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ที่เปรียบเสมือนกิจการของครอบครัวไว้ จุลภาคจุลภาคจุลภาคข้าคือถูฮั่นนับแต่วันนี้ไปอาหารการกินของเจ้าจะอยู่ในความดูแลของข้า ณสวนดอกท้อเฉินกุยซั่วและสอวี่อีเทียนไม่อยู่แล้วชายตาเดียวร่างกำยำถือไม้เท้าคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าหนิวโหย่วเต้าพลางกล่าวแนะนำตัวเองน้ำเสียงแหบพร่าทุ้มต่ำคล้ายว่าลำคอจะเสียหายเช่นกันเมื่อมองให้ดีจะพบว่าบนลำคอมีรอยแผลที่เกิดจากคมมีดคล้ายว่าเส้นเสียงถูกทำลายหนิวโหย่วเต้าอดไม่ได้ที่จะพินิจดูชายขาพิการที่ถือไม้เท้าคนนี้ผิวพรรณดำคล้ำไว้หนวดเคราไม่รู้ว่าเป็นเพราะบนใบหน้ามีรอยบากพาดผ่านดวงตาข้างหนึ่งหรือเปล่าหน้าตาจึงดูค่อนข้างดุร้ายเป็นหน้าตาประเภทที่ว่าเดินไปไหนก็ทำให้เด็กตกใจจนร้องไห้ได้ รบกวนแล้วหนิวโหย่วเต้ารับกล่องสำรับจากมืออีกฝ่ายด้วยความสุภาพเกรงใจ ถูฮั่นกล่าวถามอีกครั้งยังมีเรื่องใดอีกหรือไม่หนิวโหย่วเต้าจึงลองถามดูเหตุใดจึงเปลี่ยนคนล่ะขอรับเขากำลังกังวลว่าซ่งเหยี่ยนชิงจะประสงค์ร้ายต่อตนการที่เวลานี้เปลี่ยนคนเฝ้านี่เป็นความประสงค์ของซ่งเหยี่ยนชิงหรือเป็นเพราะอะไรกันแน่ เมื่อถามเรื่องนี้ถูฮั่นกลับไม่พูดอะไรอีกหันหลังยันไม้เท้าจากไปหนิวโหย่วเต้าหมดคำพูดดูเหมือนจะเจอคนที่ไม่เต็มใจจะพูดกับตนอีกคนแล้ว หลายวันต่อมาสวนดอกท้อเริ่มแขวนโคมห้อยผู้ประดับศิษย์สำนักสวรรค์พิสุทธิ์กลุ่มหนึ่งยุ่งวุ่นวายอยู่ทั้งนอกและในสวนดอกท้อเตรียมการสำหรับงานวิวาห์ที่จะมีขึ้นในอีก2 วันข้างหน้า ซ่งเหยี่ยนชิงที่ยืนมองอยู่บนหน้าผาอีกฝั่งหนึ่งกำลังถูกไฟริษยาแผดเผาเขาคอยเฝ้าอยู่ในถิ่นกันดารแห่งนี้มานานหลายปีก็เพื่อถังอีเห็นอยู่ว่าเนื้อกำลังจะเข้าปากแล้วผู้ใดจะไปคาดคิดว่าจู่ๆจะมีคนสอดมือมาคว้าไปเสียได้หากเป็นทายาทตระกูลที่มีชื่อเสียงก็ยังพอยอมรับได้แต่นี่อีกฝ่ายกลับเป็นแค่เด็กบ้านนอกคอกนาคนหนึ่งแล้วว่าจะให้เขาทนไหวได้อย่างไร แล้วเดี๋ยวยังต้องทนมองดูพวกเขาเข้าพิธีวิวาห์ด้วยกันเนี่ยนะ ยิ่งคิดเขาก็ยิ่งกล้ำกลืนความโกรธนี้ไว้ไม่อยู่สุดท้ายก็หันหลังเดินลงเขาไป ทางสำนักมีการกำหนดช่วงเวลาในการจัดส่งสำรับอาหารไปยังสวนดอกท้อเอาไว้ศิษย์คนหนึ่งเพิ่งหิ้วกล่องสำรับเดินข้ามสะพานไม้มาก็ถูกกสวี่อีเทียนและเฉินกุยซั่วเดินออกมาขวางไว้ ศิษย์พี่ทั้งสองเบื้องบนสั่งการมาเรื่องจัดส่งข้าวปลาไม่ต้องรบกวนทั้งสองท่านแล้วศิษย์คนนั้นเอ่ยด้วยความสุภาพแต่ก่อนสองคนนี้สลับเวรกันไปส่งอาหารที่สวนดอกท้อมานานเขาจึงเข้าใจผิดอยู่บ้าง ซ่งเหยี่ยนชิงเดินอ้อมออกมาจากด้านหลังโขดหินเดินมาหาเขาพลางยื่นมือออกมากล่าวว่าส่งมาข้าจะตรวจสอบดูสักหน่อย นี่ศิษย์คนนั้นลำบากใจอยู่บ้างซ่งเหยี่ยนชิงยื่นมือฉวยกล่องสำรับไปทันทีก่อนจะหมุนตัวเดินไปที่ด้านหลังโขดหิน ศิษย์พี่ซ่งศิษย์คนนั้นรีบตามไปอย่างค่อนข้างร้อนรนทว่าถูกสวี่อีเทียนและเฉินกุยซั่วเอาตัวเข้าขวางไว้พร้อมกันเขาลังเลอยากพูดอะไรแต่ก็ไม่กล้าล่วงเกินซ่งเหยี่ยนชิงในสำนักสวรรค์พิสุทธิ์มีผู้ใดบ้างที่ไม่ทราบถึงภูมิหลังของซ่งเหยี่ยนชิงแม้แต่ผู้อาวุโสทั้งหลายก็ยังต้องเกรงใจเขาไหนเลยจะกล้าทำให้อีกฝ่ายโมโหได้ แต่โชคดีที่ซ่งเหยี่ยนชิงคล้ายจะตรวจดูส่งเพียงเล็กน้อยไม่นานก็ก้าวออกมาจากหลังโขดหินอีกครั้งก่อนจะยื่นกล่องสำรับคืนให้จากนั้นโบกมือไล่แล้วเอ่ยว่าตรวจแล้วไม่มีปัญหาอะไรเอาไปส่งเถอะ ศิษย์คนนั้นได้แต่หิ้วกล่องสำรับจากไปตามที่อีกฝ่ายว่า แต่ว่าเขาก็ยังรู้สึกไม่ค่อยวางใจอยู่ดีหลังเดินออกมาไกลก็หาจุดปลอดคนเปิดกล่องสำรับตรวจดูเมื่อเห็นว่าอาหารด้านในอยู่ครบถ้วนดีคล้ายไม่เคยถูกขยับโยกย้ายจึงได้รู้สึกโล่งใจ ศิษย์คนนั้นเดินมาจนถึงช่วงไหล่เขาที่อยู่ด้านล่างสวนดอกท้อจุดนั้นมีถ้ำอยู่แห่งหนึ่งถูฮั่นพำนักอยู่ที่นี่เป็นการชั่วคราวหลังจากส่งกล่องสำรับให้ถูฮั่นศิษย์คนนั้นก็กลับไป ถูฮั่นเปิดกล่องสำรับล้วงปิ่นเงินเล่มหนึ่งออกมาจุ่มลงไปแตะผงสีขาวในขวดกระเบื้องเคลือบใบหนึ่งก่อนจะจิ้มลงไปในอาหารเพื่อทำการตรวจสอบทีละอย่างอย่างผลคือเมื่อชักปิ่นเงินออกบริเวณที่เคยสัมผัสอาหารก็กลายเป็นสีดำในทันที มีคนวางยาพิษสีหน้าถูฮั่นแปรเปลี่ยนใบหน้าที่เดิมทีค่อนข้างโหดเหี้ยมอยู่แล้วยิ่งดูโหดเหี้ยมมากกว่าเดิมเขาพุ่งทะยานออกไปนอกถ้ำกระโดดพลิกกายลงมาจากหน้าผาที่สูงเกือบ20จ้างอขวางกั้นเส้นทางลงเขาเอาไว้หยุดอยู่ตรงหน้าศิษย์ที่ส่งสำรับคนนั้นพอดีมือข้างหนึ่งพลันคว้าคอเสื้อเขาเอ่ยเสียงคร่ำเคร่งว่าระหว่างทางที่มาส่งสำรับมีอะไรผิดปกติหรือไม่ ศิษย์คนนั้นตกใจไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อถูกเขาจี้ถามซ้ำไปซ้ำมาเลยจำเป็นต้องเล่าเรื่องที่พบซ่งเหยี่ยนชิงระหว่างทางออกมา ไปกับข้าถูฮั่นลากตัวเขาไปโปรดติดตามตอนต่อไปจุลภาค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